โอ้ ถืก ถืก พี่น้อง ถืก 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 โอ้ย พี่น้อง เบิ่งนี่ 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 พี่น้อง เบิ่งนี่ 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 โอ้ย หมดแล้ว หมดแล้ว เฮ้ย โอ้ย พี่น้อง โอ้ย ถืก ถืก พี่น้อง ถืก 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 โอ้ย งาม งาม ครับผม ทองสำราญ สะออน สวัสดีครับ มื้อนี้มาใส่เบ็ดกบคือเก่าเลยพี่น้อง นี่แหละครับ มื้อนี้ได้หมายป่าปาล์มครับพี่น้อง นี่แหละครับ พอดีใส่ข้างๆนี่แหละครับ ข้างป่าปาล์มนี่แหละครับ นี่พอดีมันเป็นแบบ โอ้ อาจจะมีกบอยู่มั้งครับ นี่ นี่มันเป็นน้ำเป็น เนี่ยครับ นี่ เป็นน้ำเอิ้นหยัง น้ำขังน้ำหยังใช่ไหมครับ นี่ นี่ ข้างป่าปาล์มไปเรื่อยครับ นี่ นี่ พอดีใส่หมายนี่แหละครับ เนี่ย ว่ามันเป็นตามีกบอยู่ใช่ไหมครับ พอดีขี่รถมาเห็นท่านี้ โอ้ มันเป็นตามีกบอยู่ด้วยนี่ไหมครับ นี่ ใส่ไปเรื่อยๆข้างในนี่แหละครับ หมายนี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละครับ คิดว่าสิมีอยู่เนาะ ลองเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ครับผม หลังแรกก็สิอยู่นี่แหละพี่น้อง ก็เหยียบเหยียบเหยียบที่นี่ เดี๋ยวพอเท่านี้พอพี่น้องเลย นี่แหละ เบ็ดก็ 50 หลังคือเก่าครับ ขี้เดือนที่ใส่ก็ขี้เดือนขดเด้อพี่น้อง อยู่ได้เบิดคืนขี้เดือนขด ทางบ้านผมเอิ้นขี้เดือนขดซั่นเด้ บ้านทางพวกเจ้าเอิ้นจังไดเนาะ เนาะ บ้านผมเอิ้นขี้เดือนขดครับ อยู่ได้เบิดคืน นี่แหละ เกี่ยวจั่งซี้แหละพี่น้อง นี่ ใส่กับประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ ห่างจากพุ่นก็สูงเติบครับ ประมาณพู้นแล้วครับ คือพู้นแล้วครับ ป้องกันการไอ้พวกเขียดน้อย พวกไอ้นี่แหละ พวกเขียดอีโม่ พวกหยังครับ มากินมันก่อนครับ ก่อนพวกกบที่มาเห็นครับผม การใส่กับประมาณนี้แหละพี่น้อง สูงเติบอยู่ครับ ประมาณคืบหนึ่งแหละ หลังแรกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไปหลังต่อไปครับ ไปกันต่อพี่น้อง ที่ใส่เบิ่งหลังที่สองครับ นี่ หลังที่สองเขาที่ใส่ตรงนี้แล้วนี่ นี่พี่น้อง เหมาะอยู่ครับนี่ นี่ครับ มันเป็นสิ นี่ เป็นสิครับ อาจจะเหมาะอยู่มั้งครับนี่ เดี๋ยวใส่เบิ่งนะพี่น้อง ใส่นี่ละ โอ้ ไหนพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ย เอาไปลุ้นกันมื้อแลงพี่น้อง ลุ้น ลุ้น มื้อแลงลุ้นครับ เอ้ย เก็บสำนีพอพี่น้อง พอแล้วครับ เรียบร้อยพี่น้อง ส่ำนี้ละ ไปหลังต่อไปครับ เที่ยวสองเที่ยวพอแล้วพี่น้อง ขี้เดือนอันเนี้ย อยู่เลยครับ อยู่ได้เบิดคืน ตายยากพร้อมครับ ขี้เดือนตุ่นนะ พี่น้อง พอเลยครับแค่นี้ ครับพี่น้อง เดี๋ยวขอใส่เบ็ดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันสิค่ำแล้วครับ 5 โมงกว่าแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมันสิบ่ทันครับผม เดี๋ยวพ้อกันตอนพุ้นละพี่น้อง ตอนยามตอนกลางคืนพุ้นละครับผม ติดตามรับชมได้เลยพี่น้อง ครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เบ็ดกบครับผม 50 หลัง หมายนี่แหละพี่น้อง หมายป่าปาล์มครับผม มันเหมาะอยู่เด้พี่น้องนี่ โอ้ น่าจะมีกบอยู่ดอกครับพี่น้อง ตอนใส่ก็ใส่ให้พี่น้องเบิ่งได้ฟังทางพี้แล้วครับนี่ นี่ฟังทางนี้ครับ แต่ตอนมายามตอนยามคืนครับ ก็ดีให้พี่น้องเบิ่งฟังทางนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อนี่ ฟังทางนี้ก็ใส่กันครับนี่ เพิ่งใส่แล้วมื้อกี้ครับ เบ็ด 50 หลังครับผม จังใดก็ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อ มาลุ้นนำกันครับ ยามแลงครับผม เจอกันตอนยามเบ็ดครับผม ตอนแลงพุ้นนะครับ ไปไหนพี่น้อง ได้เวลาแล้วพี่น้อง ได้เวลายามเบ็ดเฮาแล้วครับ ไป มาลุ้นนำกันครับพี่น้อง หลังแรกยามฝั่งนี้ก่อนครับผม ฝั่งที่ใส่ตอนค่ำๆนะครับ หลังนึงอยู่นี่นะครับ หลังนี้บ่ถืกครับพี่น้อง ไปหลังต่อไปครับ หลังนี้ดิ หลังนี้ก็บ่ถืกพี่น้อง หมานบ่น้อนี่เนาะ เอ้ยพี่น้อง หลังที่สาม หลังที่สาม เอ้ย หลังที่สามเรียบร้อยพี่น้อง โอเค โอเค โอเคพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ พองามครับผม เห็นบ่พี่น้อง เอ้ย เดี๋ยวปลดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้อง ไปกันต่อครับผม ได้มาแล้วแต้มหนึ่งครับ ถือว่าหมานอยู่ครับ หลังที่สามถืกครับผม ไปหลังต่อไปหลังนี้เด้ หลังนี้บ่ถืกแล้วก็บ่รับแล้วครับ ไปหลังต่อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ หลังนี้พี่น้อง โอ้ หลังนี้ถืก ถืกพี่น้อง ถืก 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 เอ้ย หลังนี้อยู่นี่พี่น้อง ใส่น้ำแบบนี้ บ่ได้ใส่ข้างนั่นเด้อพี่น้องนี่ มันเป็นทางย่างนะ เป็นบวกพี่น้อง นี่ ก็โอเคอยู่พี่น้อง ถือว่าโอเคครับผม ตัวส่ำนี้ เอาพี่น้อง ปลดก่อนครับ ไปพี่น้อง ไปกันต่อครับผม ไปลุ้นนำกันครับผม ไปลุ้นนำกัน สิถืกหรือบ่ถืก นี่นะพี่น้อง หลังนึงอยู่นี่นะครับ โอ้ยพี่น้อง เมื่อกี้ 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 เมื่อกี้พี่น้อง เมื่อกี้ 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 โอ้ย หมดไปแล้ว หมดแล้ว เฮ้ย โอ้ยพี่น้อง พี่น้อง เมื่อกี้ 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 เฮ้ย พี่น้อง ปลดตะกร้าครับ ปลดตะกร้าครับ ไปพี่น้อง ไปกันต่อครับผม เดี๋ยวบางทีทุนใจแล้วพี่น้อง เฮ้ย หลังต่อไปพี่น้อง ไปหลังต่อไป นี่แหละ หลังต่อไปก็อยู่ข้างๆกันนี่แหละพี่น้อง โอ้ย ถืก ถืก พี่น้อง ถืก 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 โอ้ย เดี๋ยวปลดครับพี่น้อง ผมบ่มีเท่านี้ครับ แต่ก็โอเค แต่ก็โอเคครับผม ไป เดี๋ยวปลดกันครับ ไป หลังนึงอยู่นี่ อยู่มุมนี่แหละพี่น้อง เป็นหม่องทางน้ำไหลลงซะเลยครับ ไปลุ้นกันพี่น้อง สิถืกบ่ โอ้ บ่ถืกพี่น้อง บ่ถืกเลยครับ โอ้ ฮอยถืกอยู่พี่น้อง หลุดไปแล้วครับ มาพี่น้อง ถามมาฟังพี่เพิ่นนะครับ นี่ละ หลังนึงอยู่นี่ละพี่น้อง ที่ถ่ายให้เบิ่งนะครับ ตอนถืกนะ โอ้ บ่ถืกครับพี่น้อง บ่ถืกครับผม ไป หลังต่อไปครับ ตัวเต้นลงไปไหนเนาะ ตัวเต้นลง โอ้ บ่ถืกเลยครับพี่น้อง บ่มากินเลยว่ะ ตัวที่มันเต้นลงนะครับ ไป อย่างต่อครับ หลังนี้อยู่นี่นะพี่น้อง โอ้ อยู่นี่พี่น้อง อยู่นี่ อยู่นี่ เห็นแล้วครับ ไปต่อครับ เออ ถืก ถืกพี่น้อง ถืก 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 หลังนี้ถืกครับผม ไปพี่น้อง หลังต่อไปครับ โอ้ เดี๋ยวปลดครับพี่น้อง ไปครับผมพี่น้อง ไปกันต่อครับผม เอา เดี๋ยวมาเพิ่มอีกหนึ่งแต้มครับผม หลังนี้บ่ถืกครับพี่น้อง ไปหลังต่อไปครับ หลังนี้ก็บ่ถืกพี่น้อง ใส่หลังหนึ่ง หลังนี้เด้ หลังนี้ก็บ่ถืกพี่น้อง ไปหลังต่อไปครับ โอ้ย ถืก ถืกพี่น้อง ถืก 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 เออ นี่พี่น้อง ตัวงามพร้อมพี่น้อง โอ้ ตัวนี้อยู่พี่น้อง ตัวเนี้ย เออ ได้การเลยป่ะพี่น้อง เดี๋ยวปลดกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปหลังต่อไปพี่น้อง ได้มาเพิ่มอีกหนึ่งแต้มนะครับ หลังนี้ก็บ่ถืกพี่น้อง ขี้เดือนนั้นดิ้นอยู่เลย ดิ้นดีขนาดพี่น้องเอ้ย ขี้เดือนอันเนี้ย หลังนี้อยู่มุมนี้แล้วพี่น้อง โอ้ หลังนี้ก็บ่ถืกพี่น้อง ขี้เดือนนั้นดิ้นอยู่เลยครับ ไป หลังต่อไปครับ บ่ถืกเลยพี่น้อง ไป ไปต่อครับ ลุ้นนำกันครับผม ลุ้นกันยาวๆเลยครับ หลังนี้เด้ หลังนี้ก็บ่ถืกครับผม ขี้เดือนนั้นดิ้นอยู่เลยครับ ฝากกันเด้อพี่น้องเด้อ ทองสำราญสะออนครับผม กดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปออกมาเรื่อยๆพี่น้อง หลังต่อไปอยู่ข้างหน้านี่นะพี่น้อง พี่เลยล่ะ เอาถือเลยพี่น้องถือโอ้ยบดิดเลยโอ้พี่น้อง ตัวงามครับพี่น้องตัวงามตัวเนี่ย โอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ยตัวงามอยู่พี่น้อง เฮ้ยมาอีกแล้วแต้มหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวปลดครับพี่น้องเด้อ ไปกันต่อพี่น้องเอ้ย ได้เพิ่มมาอีกแต้มหนึ่งกะ ใส่กันเยอะอยู่พี่น้อง ถือว่าโตพอดีพองาม โอเคเลยครับผม หลังนี้บอลอนครับผมไป ข้ามไปทางนั้นเลยพี่น้อง ข้ามมานี่แล้วครับในใกล้นี้ละ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ทองสารสอนครับ นี่ใส่ละ โอ้ยถึกถึกพี่น้องถึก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  เฮ้ยตัวพองามพี่น้อง เดี๋ยวปลดก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมันหลุดครับ ไปกันต่อพี่น้อง ได้เพิ่มอีกแล้วครับหนึ่งแต้ม ถือว่าโอเคถือว่าโอเคครับผม ใส่แล้วนะ มันลงส่วนด้วยพี่น้อง ใส่ละใส่ไปใส่เนี่ย โอ้นี่โอ้พอถือครับพี่น้อง ไปหลังต่อไปดูครับ นี่หลังนี้ หลังนี้ก็พอถือพี่น้อง เดี๋ยวนั้นดิ้นอยู่เลยครับ ไปหลังต่อไปครับ หนุนกันครับผมหลังต่อไปอยู่ข้างงานนี้ละ โอ้บ่ถือพี่น้องบ่ถือบ่ถือ นี่ พี่น้องเอ้ยฝนคือตกมาเด้อนะ คือสิได้ยามให้พี่น้อง เบิ่งในรอบเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ฝนมันก็ส่งลิ้นนะครับ ไม่ยามอีกสองรอบไหม ไปหลังต่อไปอยู่นี่ครับพี่น้อง เอ้ยถือพี่น้องถือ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 เบิ่งนี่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  โอ้ย โอ้ยพี่น้องเบิ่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 ง เอ้ย คักคักคักพี่น้องคักคัก โอ้ยแถวอะ นิ้วเนี่ย เดี๋ยวปลดก่อนพี่น้องเดี๋ยวมันหลุดครับเอ้ย ไปกันต่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวผมยีมาแล้วครับนี่แหละเรานี่ใกล้กันเลยนะพี่น้อง เอ้ยได้ยีแล้วผมนึงพี่น้อง โอเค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  ถือว่าหมานแล้วครับวันนี้ ไป กันต่อไปกันต่อ เอ้ยฝากกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องด้วย ทองสนาสอนครับผม ไอ้พี่หลังนี่ก็ถึกพี่น้องหลังนี่ก็ถึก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  โอ้ยบ่แพ้กันเลยพี่น้อง โอ้ย ตัวนี้ครับพี่น้องตัวนี้ครับตัวนี้ แต้มที่สองแล้วพี่น้องโอ้ย ตัวที่สองแล้วมั้งครับนี่มาตัวนี้เนี่ยพี่น้อง ไอ้นี่เนี่ย ได้การพี่น้องได้การ เดี๋ยวผมจะข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อโอ้นิ่งเลยว่ะ โอ้ยนั่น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 ว่ามันตายแล้วหางเลย เฮ้ย เดี๋ยวปลดก่อนพี่น้อง มันพี่น้องมัน ไปพี่น้องไปกันต่อครับผม ไปกันต่อไปกันต่อเฮ้ยได้มาเพิ่มอีกแล้วตัวนึงพี่น้อง แต้มหนึ่งกับตัวนี้เติบอยู่พี่น้อง เฮ้ย นี่ก็บ่ถือครับผม ไปหลังต่อไปครับ ได้แล้วมันเนี่ย ไปนอนหลังต่อไปเนี่ย โอ้เลยลงส่วนพี่น้อง หลังต่อไปหลังต่อไป โอ้นี่โอ้ย บ่ถือครับพี่น้อง บ่ถือบ่ถือขี่เดียนกับบ่ได้ตายครับผม ไป หลังต่อไปพี่น้อง ไปลุ้นน้ำกันครับ ฝนมาแล้วพ่อฝนมาแล้วฝนมาแล้วฝนลิดแล้วครับ หลังนี้ก็บ่ถือพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยพี่น้องเด้อทองสนาตัวอ่อนครับผม เบ็ดไก่เบิดแล้วเบ็ดไก่สิเบิดแล้วกดไลค์กดติดตามพี่น้อง เอาถึกถึกพี่น้องถึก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  เฮ้ยตกความงามพี่น้องตกความงามครับ โอเคโอเคพี่น้องโอเคเดี๋ยวปลดตะข้าวก่อนครับผม เดี๋ยวมาคุยไปหนึ่งแต้มแล้วครับปลดก่อนพี่น้อง ไปกันต่อพี่น้อง เหลือว่ากี่หลังแล้วล่ะครับผม ฝนก็ตกมาแล้วโอ้ย ฝนก็ได้ฟ้าตกเข้าไปลิ้นมาแล้วนะพี่น้อง หลังนี้ก็ว่าถือพี่น้อง โอ้เดี๋ยวเปลี่ยนแยก่อนเด้อพี่น้องนี่ เปลี่ยนแยก่อนพี่น้อง ไปพี่น้องไปกันต่อครับผม อีกสองหลังสุดท้ายแล้วครับ หลังนี้ก็บ่ถือครับผมก็แต่ถือแค่หางบ่ถือว่ะ นี่ครับเป็นถืออยู่ได้หางบ่ถือครับ ไป เอาอีกหลังหนึ่งหลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง ไปดูน้ำกันด้วยครับ ไปละ โอ้ฝนไหม เริ่มมีแล้วพี่น้อง นั่น พอถือทำพี่น้อง เปลี่ยนเหยื่อไปเลยผม เอ้ยพี่น้อง สรุปผลงานขึ้นนี่นะพี่น้องเนาะ แต่กบ10 โตพี่น้องโอ้แต่โตงี้3 โต4 โตครับผม โอ้ถือว่าได้การเลยพี่น้องถือว่าผ่านผ่านผ่านพี่น้องผ่าน เออเบิ้งดูพี่น้องตัวนี้ทำไรพี่น้อง เบิ้งนะครับ โอ้ตัวนี้เลยพี่น้อง เบิ้งเบิ้งพี่น้องเอ้ย ตัวนี้เลย เอ้ย ไอ้เหี้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่ตัวหนึ่ง นี่เติบเลยครับเนี่ย ได้อีกตัวหนึ่งอะ สองตัวสามตัวแล้วพี่น้อง โอ้ อีกตัวหนึ่งพี่น้อง เฮ้ย นี่ตัวนี้กับบ่ใหญ่กันนะพี่น้องนี่ เออ ได้ 10 โตพี่น้อง ตัวนี้สี่โตครับผม นี่ละโตเท่านี้นะครับ สี่โตครับ โอ้ย ถือว่าคุ้มพี่น้อง ยามรอบเดียวพี่น้อง โอ้ ฝนมันมาก่อนซะเด้ครับ ฝนมันส่งลิ้นส่งนั่นก็เลย โอ้ย รอบเดียวก็พอแล้วเนาะ จังใดก็ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ ที่รับชมรับฟังช่องสาระสอนพี่น้อง กดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดคลิปออกมาเรื่อยๆแล้วครับ วันนี้ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่รับชมคลิปครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ